สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แก้มจะมาเล่าเกี่ยวกับการลงทุนแคคตัสให้ฟังนะคะ เพราะว่า จริงๆมันก็อยู่ในหัวแก้มด้วย แล้วก็เหมือนแบบเห็นโพสต์ของคนที่เข้ามาในวงการแคคตัสนะคะ แบบประมาณว่าเฮ้ยปี 2024 เนี่ยยังควรที่จะลงทุนแคคตัสอยู่ไหม เพราะว่าราคาแคคตัสคือมันลงมากๆเนาะอะไรอย่างเงี้ย แก้มก็เลยจะลองมาเล่า การลงทุนให้ฟังนะคะ เผื่อแบบว่าใครอยากลงทุนแล้วคือชวนจะเริ่มยังไงดีนะคะ ลงทุนอันดับแรกเลยก็ต้องมีเงินทุนนะคะ บางคนบอกว่า 10,000 พอไหม 20,000 พอไหม ส่วนตัวแก้มว่า ไม่พอ <laughs> เพราะว่าหนึ่งเลยคุณจะต้องมีสถานที่ให้เขาอ่ะทุกคนเนี่ย คือสถานที่ ก็จะต้องมีหลังคากันฝนนะ เพราะว่าแคคตัสเขาไม่ชอบฝนน่ะ แต่ถามว่าเล็กๆพอไหม พออยู่ข้างบ้านคุณทำแบบกระโจมออกมา แล้วก็เป็นงบซื้อต้นไม้อ่ะพอนะ 10,000 20,000 อ่ะ แต่มันได้น้อยอยู่นะคะ ทุกคนเราซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาได้น้อย ก็ถือว่าน้อยอ่ะแล้วก็ต้องเลี้ยงไปอีกเป็นปีกว่าจะได้เมล็ดใช่ไหมแล้วก็กว่าจะมาเพาะอะไรเงี้ยก็ถือว่านานอะไรอย่างเงี้ย หรือใครจะซื้อแบบต้นเล็กๆมาแล้วก็มาเลี้ยง แล้วก็พอโตแล้วเราก็ขายอะไรเงี้ยก็คือก็โอเค แต่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนต้นไม้ของเราด้วย ถ้าจำนวนต้นไม้เยอะเราก็ขายได้เยอะ สามารถขายได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าจำนวนต้นไม้น้อยก็ขายได้จำนวนน้อยนะคะ ก็ตามงบของเรานั่นเอง ยกตัวอย่างเลยถ้าเราเลี้ยงต้นไม้ไว้หน้าบ้าน ก็ถ้าขายหมดก็หมดใช่ไหม แต่ถ้าบางคนเขาทำเยอะมากเลยเป็นสวนเป็นกี่ไร่ก็แล้วแต่เขาก็มีต้นไม้หมุนเวียนขายได้ตลอดประมาณนี้นะคะ การผลิตต้นไม้ของเราก็คือนั่นแหละก็เกี่ยวกับสถานที่ด้วยนั่นเองนะคะ มันก็จะเห็นภาพว่าผลผลิตของใครมันสามารถทำได้เยอะกว่ากันไง เพราะว่าแคคตัสมันก็ต้องใช้สถานที่อะทุกคน อย่างเช่นเรามีน้อยๆใช่ไหมเราก็อาจจะแบบหมุนเวียนน้อยๆของเรา เราพอใจที่จะแบบว่าขายได้เท่านี้ เดือนละเท่านี้ 4-5 เดือนเราขายครั้งนึงได้หลักพันอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย แต่ถ้าเขาทำเป็นสวนเต็มที่เลย ดูแลเต็มที่ก็ได้ตลอดอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าใครโอเคอยากลงทุนน้อยก่อน 2-3 หมื่นอยู่ในบ้านอยู่ในตัวบ้านก็โอเคนะคะ หรือว่าทำแบบว่าที่บังฝนเองในราคาเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆพัฒนา สายพันธุ์ตัวเอง ค่อยๆปลูกค่อยๆเพาะก็โอเคนะ อย่างของแก้มเหมือนทุกคนเริ่มจากไอตัวข้างหลังก่อนนะคะ ก็ ทำอันนี้ก็เกือบ 20,000 นะ ประมาณ 16,000 ถึง 18,000 นะคะ ไม่รวมกับต้นไม้อะแล้วก็อันเนี้ยสวนแก้มที่มาทำเนี่ย คือกว้างประมาณ10 เมตรคูณ 16 เมตรนะคะ ขนาดนี้แก้มยังมองว่าแบบเล็กใช่ไหม ค่าใช้จ่ายอะทำโครงขึ้นมานี่คือ 25,000 รวมราคาช่างที่เป็นน้องทำให้ด้วยนะ ยังไม่ได้มีหลังคานะตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละแก้มคิดว่ามันลงทุนเยอะแก้มก็เลยคิดว่าทำแค่นี้พอหมุนเวียนแค่นี้พอมีความสุขเท่านี้พออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็วันนี้ก็ทุกวันนี้มันก็มีโรงเรือนสำเร็จรูปด้วยนะ 70,000 80,000 ต่ออันนึงอ่ะก็น่าจะแบบ แคบกว่าของแก้มอ่ะไม่ใช่10 เมตรอ่ะอาจจะแบบ8 เมตรไหมแล้วก็คูณไปยาวมากกว่านี้ก็ประมาณ 80,000 แล้วก็ ซื้อ2แถม1อะไรเงี้ยคือทุกคนถ้าใครจะทำสวนใหญ่ แค่ทำโรงเรือนก็หลักแสนแล้วอะค่ะ ก็ประมาณนั้นเลยแต่เขาก็จะจบแบบว่ามีพลาสติกคลุมนู่นนี่นั่นให้นะก็คือไม่ได้โต๊ะนะของแก้มก็คือตอนนี้ 25,000 มีโต๊ะวางแคคตัสด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่มีหลังคายังไม่มีตังค์ทำหลังคานะคะก็จะประมาณนี้เลยก็หลักๆคือเกี่ยวกับโรงเรือนสรุปแล้วจริงๆของแก้มถ้ารวมถ้าทำหลังคาอะไรเรียบร้อยก็โหก็น่าจะหลัก 5-6 หมื่นเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ได้สิ่งที่เราพอใจคือใหญ่กว้างประมาณนี้ขนาดเท่านี้อะไรอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะว่าที่แก้มยกตัวอย่างมาคือทุกคนจะเห็นเลยว่าทุนของเราอันดับแรกเราต้องมีทุนขนาดไหนนะคะ เราอยากลงทุนขนาดไหนเราก็ลองกะดูว่า <laughs> ฉันฟังดูแล้วมันใช้เงินเยอะเหลือเกินอาจจะลองข้างบ้านก่อนลองปลูกก่อนงบประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยอาจจะเอาเงินทั้งหมดไปซื้อต้นไม้แล้วที่บังฝนเนี่ยฉันทำแบบตามสภาพบ้านฉันฉันทำเองอะไรเงี้ยนะคะหรือบางคนแบบว่าฉันมีเงินเย็นเยอะอะไรเงี้ยก็ ลงทุนสำเร็จรูปไปเลยแล้วก็คือเลี้ยงแต่อันนี้ต้องเป็นเงินเย็นจริงๆนะทุกคนเงินเย็นเลยนะเพราะว่าแคคตัสกว่ามันจะโตนะคะกว่าพี่ๆจะมาผสมพันธุ์นู่นนี่นั่นเองนะคะ แต่แก้มว่าทำแล้วในอนาคตใช้ระยะเวลานานก็คุ้มเหมือนกันเพราะว่าลูกหลานเขาก็เยอะเนาะ2นอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะเป็นค่าอุปกรณ์ดินกระถางปุ๋ยยาค่ะ นะคะก็ของแก้มขนาดเท่านี้นะ ประมาณนี้นะ10 คูณ 16 เมตรนะ ก็จริงๆก็ประมาณ4 เดือน5 เดือนนะรวมค่าดินด้วยก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 พันอยู่นะ ประมาณ 3,000 แล้วแต่รอบที่เราจะปลูกต้นไม้เยอะถ้ารอบที่จะปลูกต้นไม้เยอะก็จะเสียค่าดิน ค่าหินภูเขาไฟเยอะขึ้นมาหน่อยแต่ว่าถ้าไม่ได้ปลูกเลยอะ เฉพาะค่ายาก็ไม่เยอะนะ 400-500 ได้อยู่ ค่าปุ๋ยค่ายา อ่ะ 700-800 แล้วกันประมาณนี้ค่ะก็ได้เพราะว่าเราใช้ปุ๋ยเม็ดเนาะมันนานนะคะก็จะประมาณนี้ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่เราก็ใช้น้ำลดเนาะ3นะคะธุรกิจนี้คือต้องใช้เวลาจริงๆอะค่ะเพราะว่าต้นแคคตัสเนี่ยนานนะกว่ามันจะโตอะทุกคนคือนานใช้เวลาแบบใช้เวลานานแต่ว่าก็มีสายพันธุ์ที่ 2-3 เดือนโตเร็วอยู่แต่ก็เป็นสายพันธุ์ที่นั่นแหละผลิตง่ายใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าคุณทำสวยคุณก็ทำเฉพาะอันนี้ขายก็ได้อะไรแบบเนี้ย ก็ไปลองคิดดูว่าสวนเราอ่ะจะทำเป็นสวนแบบไหนหรือว่าทำคละๆไม่ได้ซีเรียสก็จะประมาณนี้เลยนะคะต้องเป็นเงินเย็นเท่านั้นทุกคนใช้เวลานาน 1 2 3 ปีอ่ะอย่างเช่นของแก้มเนี่ยปีที่4ปีแรกแก้มฝึกใช่ไหมฝึกเลี้ยงแล้วชอบมากๆปีที่2เริ่มมาขายและรับมาขายปีที่3ปีนี้ปีที่4แก้มเริ่มเพาะเองนะคะเพราะฉะนั้นก็การเติบโตของเรามันจะไม่เหมือนกันใครที่มีเงินลงทุนเลยปึ้งปีแรก เรียบร้อยล้มไม่ล้ม <laughs> ไม่ล้มถ้าคุณเป็นเงินเย็น แต่ถ้าเป็นเงินที่แบบไม่เย็นล้มแน่นอน กว่าต้นไม้จะโตกว่าจะหมุนเวียนกว่าคุณจะหาลูกค้ากว่าคุณจะขายได้ ต้องคิดประมาณนี้เลยใครอยากเติบโตก็ลองแบบว่าเพาะเองด้วยรับมาขายด้วยนะคะแต่ก็ นั่นแหละก็ตามทุนจริงๆอ่ะทุกคนมันต้องตามทุนของเราจริงๆอะค่ะแต่ถ้าเราไม่ซีเรียสนะคะมีเงินเย็นนะส่วนตัวแก้มมองว่า 3-4 ปีก็ได้ทุนคืนไหม จริงๆนะเพราะว่าปีแรกเราก็ ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยโอเคอยากผลิตเองซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลยปีแรกนะคะเก็บเมล็ดเก็บอะไรต่างๆนะคะ <coughs> ปีแรกเนาะปีที่2เริ่มเพาะแล้วปีที่3โตแล้วปีที่4โตเต็มที่อะไรเงี้ยหรือว่าปีที่3ก็โตเล็กๆอะไรเงี้ยก็ขายได้แล้วเพราะทุกวันนี้แก้มก็เห็นบางพี่บางคนเขาก็แบบว่าเขาเรียกอะไรเพาะให้อะเพาะจนเกิดหัวเกิดต้นเล็กๆก็สามารถขายได้อะมันขายได้หมดเลยขายเมล็ดขายต้นเล็กขายอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ราคาเราเลยอะมันขายได้หมดเลยเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละค่ะ ตามทุนของเราแล้วก็ จากจะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาก่อนหรือจะซื้อต้นเขามาแล้วก็มาขายต่อเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่ส่วนตัวแก้มมองว่า 3-4 ปีน่าจะคืนทุนเพราะว่าแก้มลองนั่งคำนวณดูเนาะว่าแบบที่ผ่านมาแก้มแบบลงทุนอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ขายไปได้เท่าไหร่แล้วคือแก้มก็เขียนเช็คไว้อะ คือสำหรับแก้มที่ไม่ได้รับมาขายขนาดนั้นนะอาจจะแบบรับเดือนละครั้งเนาะก่อนหน้านี้นะรับเดือนละครั้ง2 อาทิตย์ครั้งรับมาขายอย่างเงี้ยก็พยายามขายก็ได้กำไรนะ ได้กำไรแก้มคิดว่า ถ้าคนที่ขยันกว่าแก้มมีเวลากว่าแก้มทำอ่ะก็อาจจะได้เงินเยอะมากกว่านี้ด้วยแบบนี้ค่ะทีนี้นั่นแหละของแก้มคือตอนนี้แก้มซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเยอะนะคะเงินที่ได้มาก็เอาไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ <laughs> ไปซื้อนี่นั่นด้วยแล้วก็นั่นแหละประมาณนั้น ก็เหลือเงินไม่เยอะหรอก ตอนนี้ก็ยังขาดทุนอยู่เพราะว่า ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเยอะนะคะเพราะว่าเตรียมที่จะทำเองอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้านับจริงๆแล้วแก้มลงทุนจริงๆก็คือปีนี้นะ ถ้านับจริงๆปีที่4ของแก้มคือเป็นปีที่ลงทุนซื้อแคคตัสมาทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพราะว่าสมัยก่อนไม่ได้คิดจะทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไง คือรับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดแต่ปีนี้เรารู้สึกว่าแคคตัสมันราคาลงนั่นแหละอย่างที่เราไปรับมาแล้วคือการแข่งขันมันเยอะแก้มก็เลยคิดว่าผลิตเองน่าจะสบายใจมากกว่าการตลาดในการขายทุกวันนี้ก็เยอะนะทุกคนคือ ของแก้มอ่ะแก้มก็มีเพจนะเนี่ยคือเพจนี้นะคะบางทีก็จริงๆซื้อระบบดูดอะไรไว้เรียบร้อยว่าจะขายแบบเต็มที่แต่ก็นั่นแหละในเรื่องการหาต้นไม้ก็ยากแล้วก็ทุนของเราไม่ได้มีแบบ หลักแสนสองแสนที่จะไปเอาต้นไม้มาขนาดนั้นนะคะก็เลยอ่ะขายแบบสบายใจดีกว่าแต่ว่าเราก็ต้องสร้างตัวตนนะหน้าเฟซของเราอาจจะมีเพจไม่มีก็ได้แต่หน้าเฟซของเราคุณก็ต้องมีความแบบว่าในการรักแคคตัสหน่อยอ่ะทุกคนบางคนแบบไม่มีอะไรเกี่ยวกับแคคตัสเลยลูกค้าจะเชื่อคุณไหมอ่ะว่าคุณขายแคคตัสอ่ะ ทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะมากอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ต้องไปโพสต์ในกลุ่มบ่อยๆขายบ่อยๆแล้วก็ราคาดี แรกๆคุณไปขายราคาที่คุณอยากขายก็ได้แต่ถ้าขายไม่ได้คือก็ ห้ามเสียใจค่อยๆขายไปนะคะก็นั่นแหละ อันที่6สำคัญมากระวังขาดทุน ถ้าเรา ลงเงินเย็นแล้วเราก็รอขายลูกๆเขาอ่ะก็นั่นแหละอย่างที่แก้มบอกประมาณ 3-4 ปีอาจจะได้ทุนคืน แต่ถ้าใครรับมาขายไปก็บวกกำไรนู่นนี่นั่นก็ได้อยู่ แต่ถ้าแก้มคำนวณดูแล้ว 3-4 ปีเนาะถ้าใครไม่ซีเรียสก็น่าจะทุนคืนทุนหรือบางคนอาจจะปีแรกด้วยซ้ำนะคะก็นั่นแหละแล้วแต่เทคนิคการขายของคุณบวกราคาการทำมูลค่าแบบเนี้ยอันนี้ มันบอกยากจริงๆนะมันขาขึ้นขาลงของใครของมันอ่ะ อย่างน้อยคือคุณมีต้นไม้สวยค่ะโพสต์บ่อยๆก็ขายได้แต่อย่าลืมนะคะการทำไม้สวยมันยากนะมันต้องใช้เวลากว่ามันจะโตแล้วเราก็ต้องระวังโรคต่างๆด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องคิดด้วย ข้อเสียทีเนี้ย ธุรกิจแคคตัสอ่ะมันต้องใช้ทุนเยอะจริงๆดูเหมือนจะไม่เยอะ คือคุณเลี้ยงเล็กๆน้อยๆคุณก็ขายได้ไงแต่ว่าขายได้น้อยแต่ถ้าคุณจะลงทุนเยอะเลยมันลงทุน เยอะมากอย่างที่แก้มบอกเลยอันดับแรกเลยแค่โรงเรือนก็เยอะแล้วค่ะไหนจะซื้อต้นไม้มากระถางดินนู่นนี่นั่นเยอะ ข้อเสียแล้วคือต้องใช้เวลาด้วย แต่ข้อดีนะคะเก็บกินได้เรื่อยๆต้นไม้อ่ะคุณเลี้ยงไปได้เมล็ดได้หน่อได้อะไรเก็บกินได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาจริงๆนะคะคุณก็จะสบายตอนบั้นปลายนู่นแหละ เพราะว่าแก้มมองว่ามันขายได้ตลอดอ่ะ ขนาดแก้มเลี้ยงมา4 ปีขนาดเนี้ย ก็ยังซื้อเรื่อยๆอ่ะทุกคนคิดดู มีแล้วก็มันไม่เคยพอเนาะมันก็ซื้อเรื่อยๆอ่ะน่ารักอะไรเงี้ยสายพันธุ์ใหม่ๆหลากหลายมาเรื่อยๆอ่ะคนที่ชอบต้นไม้คนที่เขาสะสมอ่ะ ก็ซื้อเหมือนเดิมค่ะแล้วคือคนก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ดี ต่อไปอ่ะคือถ้าเราทำไม้เองอ่ะขาย5 บาท10 บาท15 บาทมันก็คือกำไรแล้วไงนึกออกไหมอาจจะแบบคิดว่าถูกอ่ะแต่ว่าขายได้หลักร้อยต้นพันต้นมันก็เป็นเงิน แก้มว่ามันเป็นเหมือนแบบดอกเบี้ยของเราเริ่มทยอยมาตอนหลังๆอ่ะก็คือเก็บกินได้หมดเนาะข้อดีนะในส่วนของแก้มนะความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ8เลยนะคะอันนี้คือมีหลายคนที่ประสบความสำเร็จและก็มีหลายคนที่ล้มอย่างที่แก้มบอกแหละคือบางคนกะว่าเฮ้ยฉันต้องรวยแน่เลยคือฉันจะลงครั้งเดียวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือสรุปแล้วขายไม่ได้ต้นไม้โตช้าเงินไปกองอยู่ตรงนั้นไม่สามารถมีเงินเอาไปขายเพื่อที่จะมีเงินเข้ามาอีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเนี่ยแหละคุณต้องดูดีๆว่าคุณจะลงทุนแบบไหนก่อนนะคะถ้ามีเงินเยอะก็แล้วแต่เลยแบบนี้เลย <laughs> ธุรกิจนี้เหมาะกับใครเหมาะกับ คนที่ รอได้ใช้เวลาแล้วก็มีเงินเย็นนั่นเองอย่างที่แก้มบอกนั่นแหละคือมันต้องใช้เวลาจริงๆอ่ะ รอได้อ่ะรอต้นไม้โตได้รอว่าวันนั้นฉันจะขายแบบสมมติว่ารอจนเขาโตอ่ะ โตทั้งสวนอ่ะคุณขายทั้งสวนเลยอ่ะคุณก็นั่นแหละก็เป็นเงินก้อนประมาณนี้ จริงๆการขายแก้มก็รู้สึกว่าทุกวันนี้มีทางออกให้เราเยอะนะคือหนึ่งมีพี่ๆที่เขาไลฟ์สดเก่งๆอ่ะถ้าต้นไม้คุณสวยคุณเยอะอ่ะ คุณติดต่อเขาไปเลย ให้พี่เขามาไลฟ์ให้เลยนะคะให้น้องๆให้พี่ๆเขามาไลฟ์ให้ ก็ขายได้คุณไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องแพ็คไม่ได้อะไรค่ะคุณเลี้ยงอย่างเดียว เนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรอะหลากหลายนะที่เราสามารถขายได้เพราะฉะนั้นที่สำคัญเลยคือ ต้นไม้เราต้องสวยแล้วก็นั่นแหละคือใช้เวลาเนาะสำหรับคนที่ใช้เวลานะคะเพราะต้นไม้ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าเหมือนเสื้อผ้าผลิตมาปุ๊บขายได้ปั๊บอะเหมือนเครื่องสำอางอะไรเงี้ยแต่ต้นไม้คือคุณต้องรอให้โตนะ มันไม่ได้แบบว่า 2-3 วันโตไงประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่รักจริงๆด้วยคนที่รักต้นไม้นะคะ คลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่อยากลองทำสวนแคคตัสนะคะอยากลองทำธุรกิจแคคตัสเผื่อจะได้แบบว่ามองเห็นภาพรวมๆทั้งหมดนะคะในการตัดสินใจว่าฉันจะ ลองลงทุนแบบไหนลองเลี้ยงแบบไหนหรือว่าโอ้ฉันเลี้ยงแค่เป็นผู้รักแคคตัสอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะข้อคิดของแก้มนะคะก็คือควรที่จะลงทุนน้อยๆไว้ก่อน เพราะว่า มันอนาคตมันไม่รู้อ่ะพี่ๆเห็นไหมล่ะอย่างเช่นพวกไม้ด่างไม้ใบอะไรเงี้ยมาเร็วไปเร็วอย่างเงี้ยเนาะ แคคตัสอ่ะมันดีตรงนึงคือมันต้นไม้มันเป็นต้นไม้ราคาถูกได้ไง5 บาท10 บาท25ก็เข้าถึงคนได้ทุกเพศทุกวัยอะไรเงี้ย มันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบว่าคลาสสิกอยู่นะส่วนตัวแก้มมองว่าคลาสสิกเพราะว่าแก้มเข้ามาคือ เชื่อไหมไม่เคยคิดว่าจะขายต้นไม้เลยอะแต่มันขายได้ไงก็เลยมองว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน ค่อยๆลงทุนทุกคนจะลงทุนแบบไหนก็คือแล้วแต่เราตัดสินใจในนั่นแหละที่แก้มเล่ามาทั้งหมดลองเอาไปตัดสินใจดูว่าอยากจะลองเลี้ยงหลักอยากจะลองทำแบบไหนนะคะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็หวังว่าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะลองคอมเมนต์บอกแก้มหน่อยว่าตอนนี้ทุกคนเป็นผู้เลี้ยงหรือว่าผู้ลงทุนหรือคุณหมดไปเท่าไหร่แล้วสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะแก้มอยากจะบอกว่าของแก้มก็หลักแสน หลัก 200,000 ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ใครหลักเท่าไหร่บ้างลองพิมพ์คอมเมนต์บอกมานะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เหนื่อยมากพูดอยู่คนเดียวนานมากเลยทุกคน